ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต
สวัสดีครับ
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 พ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับ
กับผมเตทัศน์วิกิมนะครับ
ครับผมสุรมงคลสิริพล
ครับ วันนี้ก็เดินทางมาอีกหนึ่งแปลงนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวให้ อ่าคุณพ่อนะครับ แนะนำตัวแล้วก็บอกที่ตั้งแปลงนะครับ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ครับ
เดี๋ยว
ครับผมก็
พ่ออีสานอีสานเลยครับ ผมฟังรู้เรื่อง
ผมชื่อนายถาวรบุญชิตครับ เป็นเจ้าของแปลงนะครับ ที่อยู่บ้านหนองคูตำบลกุดไทยครับ อำเภอเดช
ครับ
จังหวัดอุบลนะครับ
ครับผม
คือ
ครับ
ครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ อยากทราบความเป็นมา คือแต่ก่อนเนี่ย พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการตรงเนี้ย ทางทางพี่พ่อผู้ใหญ่นี่ได้ได้ทำ การเกษตรอะไรมาก่อนบ้างครับ
ปลูกข้าวครับ ปลูกข้าว
ปลูกข้าวผลผลิตเป็นไงครับ
ครับ ผลผลิตก็ ต้นทุนสูงครับ
ต้นทุนสูง ส่วนใหญ่ต้นทุนสูงนี่เป็นค่าอะไรครับ
ค่าปุ๋ยครับ
ค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยค่ารถไถนะครับ
ค่ายาค่ารถไถ
ค่ารถเกี่ยวแล้วครับ
อืมก็คือทำทำมาตั้งแต่แบบเริ่มทำเกษตรเลยก็ปลูกข้าวมาโดยตลอด
ครับ ปลูกข้าวมาตลอดครับ
อืม ก็คือแรกๆก็ผลผลิตดีไหมครับ สมัยแรกๆ
ดีดีครับ
แล้วก็
หลังๆมัน หา กำไร
หากำไรยาก
กำไรไม่หมดไม่มีเลยครับ
ไม่มี เพราะว่าเพราะว่าเราก็เสียเงินไปกับค่าค่าปุ๋ยค่ายานะ
ครับ
แล้ว แล้วทีเนี้ย พอมีโครงการเข้ามาเนี่ยคือ คิดยังไงถึงเข้าร่วมโครงการครับ หรือว่า อยากจะทำอยู่แล้ว
มีพชเขาแนะนำนะครับ อยากจะทำครับ
จริงๆก็อยากจะทำอยู่แล้ว
ครับ
อยากจะลองเบิ่งดูเนาะ
อยากจะทำ ครับ
ว่าทำแล้วเป็นเป็นยังไง ก็
เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ
อยากทำเป็นเกษตรอินทรีย์
อยาก ครับ
แล้วจากที่ที่ไปอบรมที่นครนายกมาที่ไปดูงานที่สวนภูมิรักษ์ แล้ว รู้สึกยังไงครับกับกับโครงการโคกหนองนา โครงการดีๆที่ทางรัฐบาลที่ทางพชได้ได้หาเงินมาสนับสนุนเกษตรกร
ครับ
รู้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก อยากทำครับ อยากทำเหมือนนะครับ เหมือนที่ไปอบรมมานะครับ
ครับ
อยากทำเลยนะครับ
อืม แล้วเป้าหมายที่คิดว่าเราจะได้จาก การทำโครงการเนี้ยครับมันจะไปถึงจุดไหนได้บ้างครับ
เป้าหมาย
แนวทาง
ทำเพื่อพออยู่พอกินนะครับ
อืม
พออยู่พอกิน
พอกิน
ก็ก็
อืม
ทำไปเรื่อยๆครับ
ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ทำให้ลูกบ้านดูด้วยเนาะ
ครับทำให้ลูกบ้านให้เขาให้เขาเห็นเลยครับว่าทำเกษตรอินทรีย์
ได้เห็น มันดียังไง
มันดียังไง
อืม
ดีบันได
ไม่ต้องอาศัยปุ๋ยครับปุ๋ยเคมีไม่ต้องอาศัยเลยครับ
อืม
อืม ดีครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับให้พ่อผู้ใหญ่นะครับช่วยให้กำลังใจ ทีมจากจิตด้าหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมสำรวจ
ครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทีมสำรวจนะครับที่
<laughs>
ก็ขอขอบคุณทั้งทีมสำรวจนำมาครับที่มา
ครับ
ให้ สำรวจพื้นที่ของผมนะครับเพราะว่าผมจะ ได้ทำการทำท่านทันทีแล้วครับ
อืม
ครับ
ที่ ในอำเภอเดช ว่าแต่สิได้มีการ สำรวจนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม ก็
ครับถ้างั้นก็ต้องขอขอบคุณ
ประมาณ คุณ
พ่อผู้ใหญ่มากครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สับสน ในโคกหนองนาโมเดล